สวัสดีครับ ขวัญใจชาวบ้านรายงานตัวครับผม วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลสินเชื่อสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าอาชีพอิสระนะครับที่ต้องการกู้เงินกับทาง ไทยเอซ แคปิตอล นะครับ เนื่องจากว่าในคลิปที่ผมพูดถึง ไทยเอซ แคปิตอล เนี่ยนะฮะมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณอมรเทพเนี่ยได้คอมเมนต์มาประมาณว่าอยากให้ผมเนี่ยเจาะลึกให้กับอาชีพพ่อค้าแม่ค้าให้หน่อย ต้องการที่จะกู้เงินนะครับกับสินเชื่อของ ไทยเอซ แคปิตอล ใช่ไหมครับซึ่งคุณอมรเทพเนี่ยก็น่ารักมากๆนะครับผมมาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะก็แทบจะไม่ต้องมีเหตุผลไหนเลยที่ผมจะไม่ทำคลิปให้นะครับวันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้คุณอมรเทพนะครับผมไม่แน่ใจว่ายังดูอยู่หรือเปล่าหรือท่านผู้ชมท่านไหนอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับหรือว่าเจาะลึกสินเชื่อประเภทไหนนะคอมเมนต์ไว้ได้นะถ้าผมอ่านเจอแล้วผมไปรับปากว่าผมจะทำคือผมทำจริงๆนะครับผมก็เอาใจท่านผู้ชมเป็นหลักแล้วกันนะครับทีนี้สินเชื่อสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะยื่นกู้กับทาง ไทยเอซ แคปิตอล เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างข้อมูลยังไงเตรียมเอกสารยังไงใครบ้างที่สามารถยื่นกู้ได้เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับ พูดถึง ไทยเอซ แคปิตอล สักนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่รู้ว่าเฮ้ย ไทยเอซ แคปิตอล เนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันคือบริการทางสินเชื่อที่ถูกกฎหมายหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ ไทยเอซ แคปิตอล เนี่ยเขาไม่ใช่ธนาคารนะครับหรือว่าเป็น non-bank เนี่ยคือไม่ใช่นะครับผมเป็นการให้บริการสินเชื่อแบบนิติบุคคลนะครับผมซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะเป็นบริษัทที่โกงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าเขามีการจดทะเบียนกับธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ้ย สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเมื่อกี้จะติด หกสิบสี่ แล้วเออ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะครับเขามีการจดทะเบียนครั้งแรกนะครับเพื่อที่จะให้บริการเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับหลังจากนั้นต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเขาก็มีการจดอีกรอบนึงเหมือนกันเพื่อให้ครอบคลุมสินเชื่อมากที่สุดนะฮะเท่าที่เขาจะให้บริการได้ กับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาได้จดไปที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็บริการต่างๆเนี่ยอยู่ในกฎหมายควบคุมแน่นอนนะครับผมนี่คือคร่าวๆนะครับทีนี้มาดูเรื่องของสินเชื่อก่อน ผมเนี่ยไม่รู้ว่าคุณอมรเทพเขาต้องการสินเชื่อประเภทไหนแล้วก็ยังไงบ้างฐานเงินเดือนอะไรยังไงเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ทราบข้อมูลเพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงสินเชื่อที่พื้นฐานที่สุดแล้วกันท่านผู้ชมสามารถยื่นกู้ได้หลายคนที่เข้ามาดูคลิปอยู่มีโอกาสยื่นกู้ได้นะครับผมก็จะเป็น พอเอ่อได้ข้อมูลตรงนี้นะฮะก็จะเหลือสินเชื่อให้เลือกอยู่ประมาณสินเชื่อประเภทแบบ personal loan นะฮะแบบที่มีหลักทรัพย์กับแบบไม่มีหลักทรัพย์ผมขออนุญาตใช้แบบไม่มีหลักทรัพย์แล้วกันนะง่ายดีนะฮะก็คือจะเป็น personal loan ซึ่ง personal loan ก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะ ก็ดอกเบี้ยต่างๆอะไรยังไงเนี่ยนะฮะแน่นอนว่ามันแพงกว่าบ้านแพงกว่ารถแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเราสามารถที่จะยื่นกู้ได้กับอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นประเภทแบบ Nano Finance นะครับผม Nano Finance ก็จะ เจอดอกเบี้ยที่หนักกว่า Personal Loan นิดนึงนะครับผมปกติแล้วสินเชื่อส่วนบุคคลเขาจะให้ ดอกเบี้ยประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ถ้าเป็น Nano Finance ดอกเบี้ยจะประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันเยอะกว่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความกู้ง่ายเนี่ย Nano Finance จะกู้ง่ายกว่านะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้ทีนี้ผมสรุปให้เลยนะว่าวันนี้ผมจะพูดถึง Nano Finance นะครับส่วนบุคคลเอาไว้ทีหลังนะครับผมเอาแบบที่ง่ายที่สุดกู้ง่ายที่สุดเงินเดือนวนน้อยที่สุดก็คือ Nano Finance นะครับ Nano Finance ตัวนี้ของทาง Thai Ace Capital เนี่ยนะครับผมเขาจะให้วงเงินสูงสุดคือ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาท นะแล้วเราก็จะเจอดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อปีนะครับผมไม่ใช่ต่อเดือนนะถ้าต่อเดือนนี่คือแบบเฮ้ยมันเหมือนหมวกกันน็อกเปล่าวะอะไรอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือต่อปีนะครับก็เรียกได้ว่าดอกเบี้ยอาจจะดูแพงหน่อยแต่ว่า ถูกตามกฎหมายกำหนดแน่นอนนะครับผมซึ่งท่านผู้ชมจะเอาดอกเบี้ยตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยบ้านดอกเบี้ยรถไม่ได้นะครับเพราะอันนั้นถูกกว่ายิ่งวงเงินเยอะนะครับดอกเบี้ยจะยิ่งถูกกว่านะฮะก็ประมาณนี้ทีนี้มาดูในส่วนของเอ่อเอกสารต่างๆดีกว่าเอางี้ดีกว่าผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในลิงก์ของเว็บไซต์ด้วยนะเผื่อใครสงสัยนะครับวันนี้ก็มีคนมาสอบถามเหมือนกันว่าเออ พี่ครับ <laughs> เว็บไซต์มันต้องเข้ายังไงอะไรตรงไหนช่วยเอาแบบว่าลิงก์มาแปะให้ได้เปล่ามันแปะให้ไม่ได้นะครับใน YouTube มันแปะแล้วเขาลบออกอัตโนมัตินะครับป้องกันการเป็นสแปมนะแล้วก็ป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะครับเขาก็เลยลบออกให้นะเข้ามาใน Google Chrome นะครับผมแล้วพิมพ์ไปว่า Thai Ace นะครับ Thai Ace Capital นะครับผมแบบนี้นะฮะพิมพ์เข้าไป เสร็จแล้วก็เลือกที่นี่นะครับผม Thai Ace Capital นะครับนี่นะ ต้องระวังให้ดีนะครับว่าเว็บไซต์เนี่ย มันใช่ของทาง Thai Ace Capital จริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามีมิจฉาชีพหลายคนเนี่ยปลอมแปลงได้เหมือนมากเหมือนมากจริงๆนะครับต้องระวังถ้าเกิดว่าพวกนั้นเนี่ยเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปนะครับผมเรียบร้อยเลยระวังโดนธุรกรรมเกี่ยวเรื่องของการเงินให้ดีๆนะครับผมอ่ะดูไปที่รายละเอียดของสินเชื่อและบริการนะครับอ่ะคลิกเข้ามาครับ เดี๋ยวพูดต่อนะครับของเอ่อที่ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าพาเข้ามาดูด้านในก่อนข้อมูลนะฮะ ก็เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ personal loan นะฮะกับสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับคลิกไปที่สินเชื่อส่วนบุคคล personal loan นะครับตรงนี้ นะแล้วเลือกลงมาล่างสุดเลยครับ จะเจอกับสินเชื่อสินเชื่อนะฮะรายย่อยเพื่อผู้ประกอบอาชีพนะครับผมเนี่ยที่เป็น Nano Finance เนี่ยนะครับผมลองคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค นี่คือรายละเอียดนะฮะที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ นะฮะ ทีนี้เมื่อกี้ที่ค้างไว้นะถึงเรื่องของดอกเบี้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ผมเนี่ยเข้าไปดูข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นกู้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนการยื่นกู้ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยนำไปยื่นเรื่องนะที่ บริษัทของเขา มันไม่สามารถที่จะกู้บนโลกออนไลน์ได้นะครับ เราสามารถกรอกข้อมูลบนออนไลน์ได้จริง แต่ข้อมูลชุดนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เราได้เงินเลยนะครับ เขาจะเอาไปพิจารณานะว่าคุณสมบัติของเราเนี่ยมันผ่านไหมมันโอเคไหม แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมาพอติดต่อกลับมาหาเราปั๊บเรื่องเอกสารต่างๆเราจะต้องไปยื่นที่บริษัทของเขานั่นก็หมายความว่าหากคุณต้องการที่จะกู้สินเชื่อตัวนี้ท่านผู้ชมจะต้องมีที่ทำงานหรือว่ามีบ้านอยู่ในบริษัทของเขาไม่ใช่อยู่ในบริษัทอย่างนั้นในพื้นที่ที่ไทยเอสแคปิตอลเนี่ยให้บริการอยู่ส่วนใหญ่เขาจะให้บริการอยู่ในเขตปริมณฑลนะครับผมแล้วก็บางจังหวัดเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่นอกเหนือจากพื้นที่บริการของเขาเนี่ยก็อาจจะกู้สินเชื่อตัวนี้ไม่ได้นะแล้วในส่วนของ ข้อมูลต่างๆนะครับในเรื่องของการอนุมัติเนี่ยนะฮะจะใช้เวลาในการอนุมัติ ห้าถึงเจ็ด วันนะก็เรียกได้ว่าก็ต้องใช้เวลาในการรอหน่อยนะซึ่งช่วงนี้ด้วยช่วงสิ้นปีแบบนี้เขาใช้เวลาในการกลั่นกรองสินเชื่อเนี่ยก็อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าเขาเปิดตัวมาจนถึงตอนนี้คิดว่าคนสนใจโครงการนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอาจจะทำให้กู้ยากกว่าช่วงแรกๆที่เปิดโครงการนะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจเผื่อๆไว้นิดนึงนะครับ แล้วคิดว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยคำนวณคร่าวๆไว้นะถ้าอยากจะกู้เนี่ยนะครับผมจะต้องมีเงินเดือนเฉลี่ยต่อปีนะฮะ มากกว่า เก้าพัน บาท หมายถึงว่าเงินที่ผ่านบัญชีนะเฉลี่ยต่อปีคือมากกว่า เก้าพัน บาทนั่นก็หมายความว่าเดือนนี้อาจจะได้น้อย เจ็ดแปดพัน หรือว่าเดือนอื่นเนี่ยได้หมื่นกว่าพอเอาทุกเดือนมารวมกันเฉลี่ยกันย้อนหลังหนึ่งปีจะต้องมีรายได้เฉลี่ยที่มากกว่า เก้าพัน บาทนะครับผมก็ถ้าใครเข้าเงื่อนไขนี้ก็พอจะยื่นกู้ได้แต่ที่สำคัญเลยก็คือที่ที่คุณทำงานหรือที่พักของคุณเนี่ยจะต้องอยู่ใกล้ๆบริเวณหรืออยู่ในจังหวัดพื้นที่บริการของทางไทยเอสแคปิตอลนะครับจึงจะยื่นกู้ได้นะฮะ ที่มาในส่วนของคุณสมบัติผู้สมัครนะครับผมก็อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแต่ ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี นะฮะผมผมคำนวณให้คร่าวๆไว้นะในนี้เขาไม่ได้บอกไว้แต่โดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็คืออายุของเราเนี่ยรวมกับสัญญาในการกู้เนี่ยจะต้องไม่เกินเจ็ดสิบปีนะครับแบบนี้จะมีโอกาสกู้ได้มากกว่านะครับผม ประกอบอาชีพอิสระเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับผมนะมีอาชีพที่ไม่แน่นอนเนี่ยสามารถยื่นกู้ได้นะแต่จะต้องมีเอกสารและก็มีสถานประกอบการที่ชัดเจนนะครับโดยจะต้องมีเอกสารที่น่าเชื่อถือมายืนยันเอกสารที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ได้มีหน้าร้านเป็นของตัวเองเนี่ยนะฮะก็คือใบเช่าที่ครับทุกครั้งที่ เราจ่ายค่าเช่าที่เนี่ยขอใบเสร็จกับคนที่ให้บริการมาด้วยนะฮะตัวนั้นจะช่วยได้ในการยื่นกู้กับทางธนาคารเนี่ยบอกไว้นี่คือใบเสร็จสำหรับการเช่าที่ในการขายของจริงๆนะครับ อันนั้นจะช่วยได้นะฮะที่ต่อมาในเรื่องของเนี่ยนะฮะรายได้ต่อปีบอกแล้วว่าเฉลี่ยจะต้องมากกว่า เก้าพัน บาทนะครับผม ข้อมูลเครดิตต่างๆที่พักอาศัยต่างๆเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะปรับตัวเข้าหาได้อยู่แล้วแหละนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือคนที่อยู่นอกพื้นที่บริการเนี่ยไม่สามารถใช้ได้จริงๆนะไม่สามารถไปยื่นกู้ได้นะครับเดี๋ยวผมดูตัวอื่นมาให้ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเดี๋ยวผมดูตัวอื่นมาให้เพียงแค่ท่านผู้ชมคอมเมนต์ไว้ว่าประมาณไหนอยากได้ข้อมูลประมาณไหนเดี๋ยวผมไปจัดการหาข้อมูลมาให้นะเอกสารประกอบการพิจารณานะครับสำเนาบัตรประชาชนนะฮะ บัตรข้าราชการหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านนะครับผมเออถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าบัตรข้าราชการนี่ก็คงไม่ใช่หรอกมั้งนะหรือว่าใครเป็นข้าราชการแล้วอยากจะมากู้ตัวนี้มีตัวอื่นดีกว่านะ <laughs> ของไทยเอแคปิตอลนี่แหละนะครับมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้นะฮะ เอกสารในการประกอบอาชีพเนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผมเช่นพวกใบเสร็จเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยสมมุติว่าท่านผู้ชมเป็นเจ้าของร้านขายยำนะครับผมไปเช่าที่เขาขายยำอะไรแบบนี้นะฮะ เราไม่มีการยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยนะฮะ ทำอาชีพนั้นจริงๆเนี่ยแต่สิ่งที่ยืนยันตัวตนได้คือตอนที่เราไปซื้อวัตถุดิบในการทำยำครับผมเช่นเขาไปซื้อน้ำปลาเอ่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับผมก็เก็บใบเสร็จมานะครับสามารถนำไปยืนยันกับทางธนาคารได้นะครับแบบนี้จะช่วยได้นะครับผม โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อที่ผมเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับผมก็ข้อจำกัดอาจจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายเรากู้เงินไปแล้วเนี่ยเวลาเราใช้คืนเราใช้คืนแบบสบายใจนะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยจะรั่วไหลไปอยู่ในมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับจะไปอยู่กับมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีการให้บริการแบบถูกกฎหมายนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมก็น่าจะให้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วนะครับผมจริงๆอยากจะให้ข้อมูลเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนะแต่ว่าคลิปมันจะยาวแล้วมันจะน่าเบื่อจนเกินไปนะครับเอาไว้มีโอกาสที่เราไลฟ์สดคุยกันเมื่อไหร่นะครับผมตอนนั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมสอบถามกันได้แบบเต็มที่เลยในกรอบข้อมูลของที่ผมทราบนะอะไรไม่ทราบก็ตอบให้ไม่ได้จริงๆนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของขวัญใจชาวบ้านด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากให้เพื่อนของท่านผู้ชมเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารที่ดีนะครับอย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปลาบ๊ายบายสวัสดีครับ